สบายดีพี่น้อง กับสบายดี
สบายดี
เอฟ ซี บ่าวกัปตันเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีนะพี่น้อง สบายดีพอครัวกวาดบ้าน
ป้าในตี้การพ่อยนะเออสบายดี
กวาดเฮือนเลยเนาะคนกวาดเฮือนนี่
เออสบายดีพี่น้องพี่น้องมื้อนี้มาพบพ่อครับปะโถน้องมันคือโจรแท้นะบานนี่หนวดเข้าเต็มเลยโอ้ผู้น้องนะมื้อนี้ก็มีสาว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 ๆบ้านได้วะ
ตั้งมาโดน
เออใส่ผู้สาวเจ้านะเบาแสงนะใช่ไม่ให้เบิ่งหน้าเนี่ยไม่ให้อ้ายเบิ่งหน้าเนี่ยไม่ให้เบิ่งดู
เบิ่ง
อหย่างโอ้
อย่าหาอยากเบิ่ง
โอ้ยบ่ธรรมดาเลยผู้สาวเบาแสงเนาะพี่น้อง
มันจะไหมเนาะ
เออ
ไหม
มีหมูมานำเนาะ
มันคือหากะปีมันคือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันดำ
ซ่านฮักตรงนี้ได้คลิปเด็ดพี่น้องเออ
ผู้สิถ่ายเอ้ยมันก็ย่างไปดีๆเนี่ยก็จะไหนก็ตกซ่านมากูบ่รับผิดชอบเด้อ
เอาแล้วอย่าเปิดตี้อย่าเปิดเพลงตี้มันสิพิลิกสิทธิ์ข่อยเนี่ยแนมหนามาดูฮะ
โหอาย
เออ เอาให้แนมหนามา
เอาคนที่มามัดกล้อง
เออ
เอาเคินกล้อง
บ่มากล้องถ่ายตลอด
นี่ เออ
แล้วจะได้ถ่ายยำเดินกล้องเลย
พี่น้องสาวบรรณโดนไอ้มาย่างไก่ให้มาย่างไก่สุกินมื้อนี้คือสิแซ่บอยู่ดอก อืม
อืมเพื่อนแล้ว
คือสิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
สบายดี เอฟ ซี ไหนดู
ปะเถอผู้สาวบ่าวแสงนี่บ่ธรรมดาอืม
นี่ว่าคน
หุ่นดีขนาด หอมแท้ไก่นะ
พระเจ้ามักดี
อืม
หอมหอยหอย
หอมเนาะเห็นว่าอ้ายบ่อยู่บ้านกันย่างกินกันสามคนเลยบ่ดีนะฮะ
โอ้เปิดพัดลมอยู่ได้อยู่ที่มันฮอ
โอ้ยเรามาแพงไอ้แพงไปหนึ่งเราออกไป
โอ้ ย
มาคือน้ำแข็งย่างอยู่
โอ้ เป็นตะกินเป็นตะกินหลาย
บ่ย่าง
ยังอยู่
นี่เด้โอ้
ยังไปซื้อ
นี่น่ายังบักหลายหนึ่งนี่
อันบ่มีเงินเลยอย่าเสียเฮาละเสียเจ้า
มันยัง
ไหว
อืมตะกินใช่ปะ
โอ้ซูมคักซูมเลย
ตะกินเนาะอันนี้ก็ผู้งามผู้งามเด้เออผู้งามอีหลีได้
เบิดไป
<laughs> อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อ
แบบนี้ตำรวจบ่มีแม่ถูก
อยู่ช่องบ่าวกัปตันเด้อผู้สาว
ต้องบอกกัปตัน
เออบ่าวกัปตันอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อนี่
อืม
อืม
ในโลก YouTube โอ้
เดี๋ยวลง YouTube เฮ้ยบอกกับตันคนดังเด้อ
ออกช่อง YouTube เด้อ
ใส่ใส่ใส่เบิ่ง
เอายังไม่ได้ลงไปแล้ว
บอสิขับเบิ่งซ่องไว้ก่อนเอ้า
อืม
ได้มีกันยูทูบ
ติดตามให้แหน่ติดตามให้เพิ่นแหน่
เข้าไปติดตามกดไอ้กระดิ่งแจ้งเตือนน่ะ
เจ้าเจ้า
มาแต่ติดตามแต่ว่าบ่ได้เขาไปเบิ่ง
ติดตามซื่อ
<laughs> เออบ่เป็นหยังติดตามซื่อๆก็บ่เป็นหยังคันบ่อยากเบิ่งก็เขียนดูแพงบ่าวกัปตันนะแน่บ่แม่นขอเฟซเด้พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งช่องเพิ่นนะเออ
หาว่าเอาเอา
คันขอเฟซก็คือสิดีอยู่บ่าวกัปตันโสดว่าซะเด้ โสดโปรดจีบประสาน
เฮ้ยเรามีแผนเลยได้ฮะ
ไพ่แฟน คอยมีคอยโสดสิบอก
อืม
เด้นะ
เบาแซง
โสดแน่ตีบ
กดติดตามให้แล้วเด้อ
กดกระดิ่งแล้วกดกระดิ่งแล้ว
กดแล้ว
เออกดกระดิ่งทั้งหมดได้
อืม
ต้องกดทั้งหมดได้มันยังสิเด้ง
หกร้อยห้าสิบสามคลิป
จะซื้อยังแหละอันนี้นะ หึ
เป็ก
ฮะ
หรือเป็ก
เออซื้อเป็ก อันนั้นเด้เออภาษาเบาแสงเด้
เสียง
จากกับก้อย
ฮะ
สกี้ กิกี้
ซื้อกี้ เออซื้อกี้ ผู้สาวซื้อกี้ซื้อเป็กเป็กกี้โอ้เป็กกี้มานำกันเลยพี่น้องเออ
เป็กกิ้งโซดา
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหยอกสาวๆในเด้อพี่น้อง เพราะว่ามีคนโสดมาอีกผู้หนึ่งเด้ บ่าวกัปตันกับบ่าวแพงเลยมึงอย่าขี่รถคันเดียวกันบ่ได้เด้อมื้อนี้ <laughs> ศึกซิงนางเหรอ
เมียหูเลยเว้นอีกแล้ว
โอเคเนาะกัปตันก็สิจึงคลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวเมียหูเว้นอีกแล้วเมียมาเบิ่ง
ถ้าเบิ่ง ตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
เป็นอันนี้เราอยากไป
อืม กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องปิ้งไก่ตำไอ้กล้วยทานี ฝีมือผู้สาวไอ้สาวเป็กสาวเป็กกี้พี่น้องเอ้ย สาวเป็กสาวกี้ อื้อหือตำกล้วย
ปิ้งไก่
ไก่ย่างพี่น้องไก่ย่างไก่ย่างก็เป็นเป็นตอนครูครูพี่น้องเอ้ยผู้สาวเห็ด ผู้สาววาย แหนอย่างเดียวพี่น้องพ่อท่าน
เห็นได้แล้วขั้นสิออก
อืม ผู้สาวว่าแหนโลดเพิ่นว่าบ่ต้องสอเพิ่นว่า ผู้ทางบ่าวแพงทางบ่าวแพงกำลังไปอ่ะนะพี่น้อง บ่าวแพงกำลังไปเอาไอ้
เนี่ย
เขียงมาซับ หมักนาวเพื่อนปลาเมาและสงสัยหมักใหญ่ๆแนวน่ะ เออ
ดูก็รู้ว่าใช่แน่ๆ
เออ แม่น ปลาตัว
เออแหลกขึ้นไปนะครับปังนะเป้าเนี่ย
เออ
ว้าวล็อกดาวน์บอก
อืม โอ้ฮอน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 โทรศัพท์ไปนี่ สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
ไปดิ
ซีเซิร์ฟซีเซิร์ฟสิเป็นคนเสิร์ฟ เสิร์ฟให้ผู้สาวพี่น้องเอ้ย แมงลิงเงี้ยนคลิปนี้กูยัน ว่าซัน บอกแพงก็คือกันแหละ
เอาไปเบิดเลย
อีหยัง
มีคนติดตามก็
ทางนี้บ่เกี่ยวเด้อ
แน่แน่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
มีแต่ดำอย่างเดียว มีแต่ดำอย่างเดียว
ไอ้แม่เขาใส่ เขาไปไหน
ทรงกระเปียกเบิด
แกดู แกเสร็จดู
แกใส่เด้อกินแล้วเด้อ
น้
เดี๋ยว
แพงไอ้กล้องเป็นอะไรเฮ้ย
กล่องกะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่ได้
ำเดี๋ยวเราสิเห็นลง
เห็นซุ่มเฮาอีกบ่วะ
เห็น
เอาขาตั้งขาตั้งกล้องมันในบ่ได้เอาขึ้นสูง ซาเขียวไข่มุก หันแม่หันแม่น้องดาหลิง
เออใจคอยเด้อ
เชียร์ไม่ใช่
ขอบบุญขอบคุณผู้สนับสนุน้เนาะ
อาโก ยอันนี้ยังคือเหลือว่าบาทนี่
เรือก็ดีด้วย
หลายใช่ไหม
ก็ใส่ทั้งน้ำน้ำเลยเนาะ
หลายอีหลีหลายอีหลี
เออเขาเห็นน้ำออก
เอาแล้ว จอนี้บ่ให้เบาแสงเด้อ
เพื่อหายของเรามีคนหายแล้วของเรา
อ่าเธอ มีคนหาย เอากินเองก็ได้
ง่ายแก้ก็ได้นะ
เอากระดูกเดี๋ยวมันเบิร์ดก่อนตัวจริงพี่ใหม่เว้ย จอกเขาเองก่อน เฮ้ยกินก่อน
เกลือขายผูกแขนนี่ได้มาต้มยำเป็นเมียนี่กินข้าวแซ่บเลย
อืม
อุ้ย
ล่นปะ โอ้ยน้ำเพิ่งหนึ่ง
เอาไปเทออกแล้วบ่นะ
โบเป็นหยังมันแสบอยู่
บอกว่ามันสะดุด
อืมแสบอีหลี จอกเศร้าบาท
อ๋อ
อยากกินตีน ตีนเตะปากแกบาทกันนะ แซ่บบ่จัก
เฮ้ยมันล้น
ดูก้อน
ท่านเลยล้นอู้
ดูดก่อนดูดก่อน
มันสิล้น
บ่ล้น
โอ้มีไข่หมุกนำบ่เฮ้ย
ซาไข่มุกกันยังไง
เอาหลอดมาไปนี่เลยหรอ
ก่อนเลย
ถ้าเจ้าได้ชิม
ขอเขาขอ
น่าพ่อมาบอกผม
ถ้าเจ้าได้ชิมจะสิว่าเอ้ยเหมือนอยู่บิ๊กซี
เอายัง หลอด เขาเอาหลอด
ลูกกินเท่าเดียวเลย
หลอดหลอด
เอาเอา
หลอดมันเอาแก้วให้
คักกะลีพี่น้องเอ้ย
แกไม่ได้ค่ะลูก อันนี้นั่น
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอามาก็เอามาผากผู้สาวเลยไปเอามาเลยพี่น้อง เบิ่งเนื้อแพงเห็นอยู่ เอามาก็เอามาผากผู้สาวพี่น้องซ่านะ ศึกซิงนางบ่าวกัปตันกับบ่าวแพงว่าซ่านคลิปเอายาวไปไกลแล้วตี้แห่งบ่ได้ยินนะบ่ได้ถือสายไม้มานำ
ยิน
ฮะ
ยิน
อะไร
อืมหายลายลีเนาะจะเหลือจอก
ไม่ของดี
เป็นไงแสง
กินข้าวนำกันพี่น้อง
ว่านี่บ่ได้กิน
แซ่บอยู่
บ่ได้ว่าแซ่บอยู่ต้องแซ่บแซ่บเลย
แซ่บ แซ่บแซ่บ
จะกิน
เขาเอาเขา
ต้องว่าสุดยอดบ่
แซ่บ
เอา
ต้องว่าสุดยอดเนาะ
หรือว่า
ตากลมมัน
อีหยัง ขายหยังก็
ทำไมล่ะ
มาดู
โอ้ย
ไม่ไหล
ยอมแล้ว
เจ้าที่
หากะแกงหน่อไม้
แกงคือกัน แกงหมู่บ้านนี่บ่แม่นว่าแกงมื้อนี้ดอก
มืออื่นจังสิไปหา
บาทได้ไหมคะ
เอาเจ้าน่ะกินโอวัลตินบ่ ฮะ
โอวันตีน
ยังก็ได้ กินอันนี้
กินยังก็ได้
ติดไกลนะ
กินยังก็ได้
อะไรกินข้าว
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ส้นจอบ
ด้วย
เอ้
มาสดจอบ
ย
กูยันเมาซ่ามาแต่อยู่แบบบักดองเมาซ่าแท้
ขอโทษ
ให้มันถือกันลม
ผู้สาวก็ปิ่นข้างใส่พี่น้องให้เบิ่งหน้าตาผู้สาวก่อน
อุตส่าห์นี้
โอ้ยปิ่นข้างใส่ สัมผัสไหนเป็นไงแซ่บอยู่
จักเนี่ย
เอาจักเด้อกินได้จักเด้อ
เป็นคนเห็นเขาบ่แซ่บ
ฮะ รสชาติเป็นจังไดชาเขียวส่วนมากสิแซ่บ
ตีมึงไหน
ก็แซ่บเบิดคือกันนั่นแหละ
อย่างไร รสชาติ
อ๋อนี่บ่แซ่บ
อย่างไรรสชาติสัมผัสไปดู
ข่อยถามเจ้านะถามอันนั้นใดบ่แม่นว่าถามเจ้าย่างไก่
สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์
แซ่บแซ่บ
ฮะแซ่บบ่ อืมแซ่บ
ได้ไหมก็ได้
ไอ้คนนี้กินยัง คนนี้
บ่าวกัปตันกับบ่าวแพงเป็นศึกชิงนางวันนี้
แซ่บแซ่บแซ่บอยุ
แม่น้องลิงมาเห็นคลิปนี้ห้าลั่นเลย ใครแต่มาบ่ได้เจอล็อกดาวน์พี่น้องเจอเจอเขาล็อกดาวน์ใหม่มา
เต้ามาบ่ได้มาจนสิฮอด
เฮ้ยห้ามบ่ย้านนะ ย้านเห็นหยังสัมผู้สาวซื่อๆเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยล็อกดาวน์นี่แห่งดีแล้วเออสาธุแน่ล็อกแน่ เฮาจึงได้อันเฮาจึงได้ไปหม่องใหม่เว้ยว่าซั่น
เลื่อนถือฝ่ามืออยู่
<laughs> ฝ่ามือไผ
ถือว่ามืออรหันต์เลยเว้นแล้ว
โอ้ยสิไปย้านหยังสัมผู้สาว บ่าวแพงเจ้าย้านผู้สาวบ่
บ่มีทางรุ่นนี้
นั่น <laughs> โอ้ยหน้าตารุ่นหน้าตาระดับนี่สิไปย้านผู้สาวเนาะพี่น้อง
หน้าตาโหดๆ
โอ้ ย้านผู้สาวบ่โอ้ยบ่แม่นบ่าวกัปตันกับบ่าวแพงเราก็ไปย้านผู้สาวเนาะพี่น้องเอ้ย
ออกละออก
บ่มีในสายเลือดเพิ่นว่า
จับปิ้งได้หลาย
<laughs> เอาคือยาแหละซุมข่อยมาซุมเจ้าคือยาแหละ ตำกล้วยปิ้งไก่นะฮะเต็มจานอยู่
บ่ต้องอายเด้อกินโลด
เออกินโลดได้
กันเองนะเด้อ
กินโลดกินโลด
อย่าไปอาย
กินออกซ่องข่อยโลดบ่เป็นหยังดอก
โอ้พี่น้อง
คำใหญ่ๆแห่งดี
ไก่
กินคำใหญ่ๆแห่งดีเนาะ
คือคนเก่งขนาดนี้
ได้คนปีก
แทงตรงกล่องอยู่
ไอ้ไอ้โทษเด้อจักปีล่ะเจ้าสองคนน่ะผู้สาว
เก้าปี
โอ้เออเจ้าสาวอันน่ะสิบเก้าอ้อๆเลยแพงมึงเอ้ยบาดนี่
เก้า
อ้อๆอ้อๆย่านเด้ย่านตีว่าอายนี่เฒ่า
เออ
จะบอกไปว่าฮักเขา
บักไตหลอน
ยันอิหยังวะเขาหลอกในเฮ้ยยันเจอคำเว้าเปียบเปย
อันน่ะ บ่าวกัปตันนอกใจแม่น้องลิงลิงเด้อพี่น้องเด้อ้
เอ ยมึงจะไปว่า เอฟ ซี เดี๋ยวเขาสิด่ากูตลอดนั่นนี่
ว่าเล่นว่าเล่น
อืม โอ้มาว่าให้ติคลิปเล่นคลิปหัวเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคลิปอันนั้นเนาะถ่ายเล่นๆกัน นี่ผู้สาวบ่าวแซงอันนี้กับหมู่ผู้สาวบ่าวแซงเพิ่นมาเล่นกัปตันก็ออกมาเฮือนบ่าวแพงมาเห็นก็มากินข้าว
เอาเอาหมักนาวมากินกับเนี่ย
มากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถั่วกินกล้วยห่วมหวีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันเหลือมันได้มาจากไสวะหมอ
เอาเลยหมอนี่
ไต้หลอน
ยาวเลย
อ่าน้องมาฮอดสำนีผู้สาวก็เขินอายหลายเติบเลยพี่น้องกัปตันก็สิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี อืม
อืม
สบายดี
อืม
ก่อนอื่นก็อยากถามว่าจอกซ่าน่ะแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่
ห่านแม่น้องลิงลิงเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านมาทางโรงงานกาแซงคำก็มาอุดหนุนห่านเพิ่นแหน่เด้อสบายดี